สวัสดีค่ะ มาพบกับ TSU Science Talk วันนี้เรานำทุกคนเนี่ยค่ะมาชวนคุยกันในหัวข้อเรื่องของพลังงานค่ะ พลังงานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆวันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมาจากพลังงานฟอสซิล ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพลังงานตัวนี้เนี่ยใช้แล้วหมดไป และที่สำคัญค่ะ การใช้พลังงานจากฟอสซิลเนี่ยค่ะยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นจำนวนมาก รวมถึงการทำให้ก่อให้เกิดเรื่องของภาวะโลกร้อนที่มี ความทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ พลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพค่ะ จึงเป็นโจทย์หนึ่งที่สำคัญต่อสถานการณ์โลกในปัจจุบัน และหลายๆประเทศก็กำลังมุ่งที่จะใช้พลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะเพื่อนำไปสู่สังคมที่เป็นสีเขียว และ เป็นนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน วันนี้ค่ะ TSU Science Talk เลยเชิญนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพงษ์โอทองค่ะ มาร่วมพูดคุยและก็ให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ อาจารย์คะวันนี้เนี่ยค่ะพอดีว่าเรื่องของประเด็นพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะเป็นพลังงานที่ได้รับความสนใจ และก็เป็นโอกาสและความท้าทายของประเทศไทยในอนาคตค่ะ จึงอยากจะขอเรียนเชิญอาจารย์สมพงษ์เนี่ยค่ะมาร่วมพูดคุยและก็ให้ความรู้กับพวกเราในประเด็นนี้หน่อยนะคะ สำหรับคำถามแรกค่ะ อยากจะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ว่าเวลาที่เราพูดถึงพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะคำนี้เนี่ยค่ะคืออะไรและมีความหมายว่ายังไงคะ
เพลิงชีวภาพเป็นเชื้อเพลิงที่ได้จาก ชีวมวลหรือว่ามวลชีวภาพของสิ่งมีชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชและสัตว์นะที่เราเอามาผ่านกระบวนการทางชีวภาพและก็เคมี อย่างเช่น เราเอาต้นไม้มาเผาถ่านนะเราก็จะได้เชื้อเพลิง ในรูปของถ่านที่จะให้ความร้อนครับ อย่างเช่นเราสกัดน้ำมันมาจากผลปาล์มแบบนี้เราก็จะเอามาเผาไหม้โดยตรง หรือว่าเอาไปผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อเปลี่ยนไปเป็นไบโอดีเซลก็ใช้กับเครื่องยนต์ อันนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพในรูปของเหลว หรือเราสามารถที่จะ มีเชื้อเพลิงชีวภาพในรูปของแก๊สจาก มูลของสัตว์ อย่างเช่น มูลของสุกรหรือว่ามูลของโคภายใต้สภาวะการย่อยสลายแบบไร้อากาศ เราก็จะได้ก๊าซมีเทน ซึ่งเราจะสามารถเก็บเกี่ยวไปเป็นพลังงานความร้อนในรูปของก๊าซได้ครับ
ค่ะแสดงว่าในเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยก็จะมีอยู่3สถานะด้วยกันก็คือจะเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สเกิดขึ้น
ใช่
สงสัยจังเลยค่ะอาจารย์สมพงษ์ค่ะว่าทำไมกระแสโลกเนี่ยค่ะถึงได้ให้ความสำคัญกับก๊าซเชื้อเพลิงชีวภาพหรือพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพตรงนี้อะคะ
ครับ เนื่องจากในยุคปัจจุบันเราประสบปัญหา เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกหรือว่า global warming นะซึ่งเราก็รู้สาเหตุว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกเนี่ยเกิดมาจากการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินไปจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลครับดังนั้นถ้าเราลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วมาใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหา global warming ได้นั่นเองนะ
ค่ะในปัจจุบันเนี่ยค่ะสถานการณ์ของการใช้พลังงานของโลกในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะมันมี case study หรือกรณีศึกษาในกรณีของต่างประเทศไหมคะที่มีการนำแก๊สเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยไปใช้ยังไงบ้างคะ
ครับประเทศที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยก็คือจะเป็นประเทศในแถบยุโรปนะอย่างเช่น
อืม
เยอรมนีเดนมาร์กเนี่ยจะเป็นต้นแบบของการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพแบบ 100% นะครับก็คือทั้งประเทศจะใช้เชื้อเพลิงชีวภาพแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลไปทั้งหมด
ค่ะ อืม
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะประเทศเดนมาร์กเนี่ยคล้ายๆกับประเทศไทยนะครับก็คือเป็นประเทศเกษตรกรรมก็คือ
ค่ะ
ก็จะเลี้ยงโคเลี้ยงสุกรนะครับ
อืม
ก็คือเขาก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เราเช่นโคนมไทยเดนมาร์กอะไรแบบนี้ก็คือนั่นก็เป็นโคที่ถ่ายทอดมาจากเดนมาร์ก
ค่ะ
นั้นประเทศเกษตรกรรมเนี่ยเขาก็จะใช้มูลของโคและสุกรเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นมีเทนโดยผ่านกระบวนการย่อยสลายแบบไร้อากาศ มีเทนก็นำไปใช้เป็น แทนทดแทนก๊าซธรรมชาติหรือไม่ก็ ไปปั่นไปเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าแบบใช้ในประเทศเขา
ค่ะอาจารย์คะอย่างนี้ค่ะในกรณีนอกเหนือจากที่ประเทศเดนมาร์กแล้วยังมีตัวอย่างอื่นๆไหมคะที่มีการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะ ที่นำเชื้อเพลิงตัวนี้ไปใช้ในประเทศอะค่ะ
ครับในเอเชียที่เด่นขึ้นมาก็จะเป็นประเทศจีนนะเนื่องจากประเทศจีนมีประชากรค่อนข้างจะเยอะแล้วก็จะมีขยะเยอะ
อืม
นั้นประเทศจีนก็จะตั้งเป้าหมายว่าจะเปลี่ยนขยะไปเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพนะ นั้นประเทศจีนก็จะเริ่มเปลี่ยนขยะอย่างเช่น ขยะเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่ย่อยสลายได้กับย่อยสลายไม่ได้ ย่อยสลายไม่ได้อย่างเช่นพวกพลาสติกพวกอะไรพวกนี้ก็จะเอาไปเผาก็ให้ความร้อนก็เปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้าได้ครับ
ค่ะ
ส่วนที่ย่อยสลายได้อย่างเช่นพวกเศษอาหารนะเขาจะเอาไปย่อยสลายภายใต้สภาวะไร้อากาศก็เปลี่ยนเป็นก๊าซมีเทน ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนแล้วก็กระแสไฟฟ้าได้ครับซึ่งพลังงานความร้อนกับกระแสไฟฟ้าที่ได้เนี่ยเมื่อส่งกลับไปยังชุมชนเนี่ยก็ทำให้ชุมชนเนี่ยลดค่าใช้จ่าย ด้านไฟฟ้าด้านพลังงานด้านความร้อน
อืม
นั้นชุมชนก็จะให้ความสนใจในการจัดการขยะ นั้นประเทศจีนก็เริ่มมี สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนั่นเอง
ค่ะอาจารย์คะเวลาที่อาจารย์พูดถึงการแปรเปลี่ยนเนาะจากไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ก็ดีนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของขยะอย่างเงี้ยค่ะการเปลี่ยนน่ะค่ะจากตัวของวัตถุดิบเนี่ยค่ะของเหล่านี้เนี่ยค่ะไปเป็นสู่พลังงานเนี่ยค่ะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงไหมคะหรือว่าสามารถที่จะทำได้เองเลยไหมคะ
การเปลี่ยนสารอินทรีย์ไปเป็นก๊าซมีเทนอ่ะมันปกติก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดอยู่ในธรรมชาตินะก็คือ อย่างเช่นถ้าเรา มีน้ำเสียที่สกปรกแล้วก็ทิ้งไว้ในบ่อมันก็จะมีฟองอากาศเกิดขึ้นอันนั้นก็คือก๊าซมีเทนนั้น ในธรรมชาติจุลินทรีย์ก็จะย่อยสลายสารอินทรีย์เป็นก๊าซมีเทนภายใต้สภาวะไร้อากาศ นั้น
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะเก็บเกี่ยวก๊าซมีเทนมาใช้ก็คือเราก็เอาวัสดุ หรือว่าพลาสติกหรือว่า ไปคลุมบ่อไว้
ค่ะ
แก๊สก็ก๊าซก็จะถูกกักเก็บไว้ นั้นเราก็จะดูดมาใช้ไปเป็นพลังงานความร้อน ฉะนั้นชาวบ้านก็จะเริ่มใช้เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพเนี่ยใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนในการหุงต้ม ครับ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับในกรณีของประเทศไทยเนี่ยค่ะมีการเนี่ยค่ะปรับหรือว่ามีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะเข้ามาสู่ในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ประเทศไทยรัฐบาลมียุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศโดย ใช้ อุตสาหกรรมเคมีและเชื้อเพลิงชีวภาพเป็นอุตสาหกรรมหลักเราเรียกว่าอุตสาหกรรม S-curve ประเทศไทยจะมีเป้าหมายนี้เนื่องจากหนึ่งละ
ค่ะ
เราก็อยู่ในส่วนที่สัญญาโตเกียวโปรโตคอลเราต้องลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยนั้นสองก็คือเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเรามีวัสดุเศษเหลือที่ค่อนข้างจะเยอะนะ
ค่ะ
นั้นการเปลี่ยนวัสดุเศษเหลือไปเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยจะทำให้เราเพิ่มห่วงโซ่คุณค่าของผลผลิตทางการเกษตร ได้ ให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น นั้นผลผลิต ต้นผลตอบแทนที่ได้เนี่ยจะกลับไปสู่เกษตรกร
อืมค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้เนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะสำหรับเรื่องของทิศทางเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพสำหรับประเทศไทยและอนาคตเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในปัจจุบันประเทศไทยเราใช้เชื้อเพลิงชีวภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราเรียกว่า มาจาก วัตถุดิบที่เราใช้เป็นอาหารอย่างเช่นเราผลิตเอทานอลจากอ้อยและก็น้ำตาลหรือว่ามันแป้งมันสำปะหลังเราผลิตไบโอดีเซลจาก
ค่ะ
น้ำมันปาล์มนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราผลิตเชื้อเพลิงเยอะๆ
อืม
ครับมันก็จะเกิดความขัดแย้งของ กับประชาชนที่ใช้ แป้งน้ำตาลและก็น้ำมันปาล์มเป็นอาหารทำให้ราคาสูงขึ้น
อืม ค่ะ
นั้นรัฐบาลก็เลยมีเป้าหมายว่าเราจะเปลี่ยน วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยเป็น วัตถุดิบเราเรียกว่าประเภทลิกโนเซลลูโลสก็คือวัสดุเศษเหลือทางการเกษตรนั่นเอง
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนวัสดุเศษเหลือทางการเกษตรอย่างเช่นชานอ้อย ทลายปาล์มนะกากมันฟางข้าวพวกนี้ซึ่งมีปริมาณเยอะมากไปเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพก็จะทำให้เราลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านของพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะถูกนำปรับไปใช้เนี่ยค่ะเข้าสู่ทั้งระดับอุตสาหกรรมและก็ระดับชุมชนของประเทศไทยได้ไหมคะ
ได้ครับ คือในระดับชุมชนเนี่ยผมว่าเชื้อเพลิง ก๊าซชีวภาพก็จะถูก นำมาใช้กับวัสดุเศษเหลือในครัวเรือนก็คือเราเรียกว่าขยะเศษอาหารชาวบ้านก็จะเปลี่ยนขยะเศษอาหารได้เป็นก๊าซชีวภาพแล้วก็นำก๊าซชีวภาพมาใช้ในการหุงต้ม ส่วนไบโอดีเซลก็จะมีการใช้ในระดับชุมชนอย่างเช่นเราใช้น้ำมันที่เรา ใช้แล้วทอดแล้วครับซึ่งมันสกปรกไม่สามารถจะนำไปทอดได้ใช้ปรุงอาหารได้อีกก็นำมาเปลี่ยนเป็นไบโอดีเซล
ค่ะ
ก็นำไปใช้กับ เครื่องยนต์ทางด้านการเกษตรได้
อืมค่ะ
นั่นก็คือเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพที่ใช้กับชุมชน
ค่ะแสดงว่าการที่เอาเชื้อเพลิงชีวภาพตัวนี้อะค่ะมาปรับประยุกต์ใช้เนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมีผลทั้งในเรื่องของการลดปัญหาทางด้านของสิ่งแวดล้อมการเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็ทำให้สังคมเราเนี่ยค่ะเป็นสังคมสีเขียวมากยิ่งขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โฮนี่เป็นตัวอย่างนะคะหรือว่าองค์ความรู้ที่สำคัญมากๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพแล้วก็เป็นโอกาสและความท้าทายสำหรับประเทศไทยเลยค่ะในการที่จะขับเคลื่อนการใช้พลังงานชนิดนี้เกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์สมพงษ์โอทองเป็นอย่างมากค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในประเด็นดังกล่าวค่ะโอกาสและความท้าทายของประเทศไทยนะคะในการขับเคลื่อนทั้งในภาคของอุตสาหกรรมและก็ระดับชุมชนต่อไปในอนาคตนะคะเพื่อที่จะ เชื่อมโยงนะคะและนำไปสู่การลดปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะการเพิ่มมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจนะคะและก็ทำให้สังคมของเราเป็นสังคมที่สีเขียวและมีความยั่งยืนต่อไปค่ะโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะกับ TSU Science Talk วันนี้สวัสดีค่ะ